สวัสดีครับ นี่คือ หลอดไฟ Xiaomi ในห้องน้ำ และนี่คือหน้าจอ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะกดสวิตช์ swap loading เอ้า loading อะไรเนี่ย โอเค ให้มัน loading ก่อนนะ ตะกี้ยังปิดได้เลย ทำไมตอนนี้มัน loading ล่ะ Mi Smart Bulb I have an agree เอากด agree ก่อน ตึง ตึง โอเค เราจะลองกด off ดูนะทุกคน ทุก นี่ดับไปแล้ว หน้าจอก็เป็นสีชมเอ้ยสีดาวเลย กดเปิด นี่ ติดอีกครั้งหนึ่ง ลองอีกทีนะ off แวบ เห็นไหม ดับ กด on แวบ เปิด เดี๋ยวเราจะลองดู scene mode ด้วยกันนะ scene mode เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ปรับแสงเหรอ ปรับโทนเหรออ่ะ ลองดูสิ โอ้ สีอ่อนลงจริงด้วย ไหนลองเอาแบบว่าตัวนี้สิ โอ้ 75%โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแบบเด็กนอนนะ นี่ทุกคนมันสามารถปรับความสว่างได้ ให้ทุกคนดูแสงสะท้อนบน iPad ก็แล้วกันนะ สมมุติว่าเราจะอ่านหนังสือ กด Apply ซึ่ง กดสิ นี่สว่างขึ้นมาเลยเห็นไหม ถ้าเราจะหมวดเด็ก เบบีนอน Apply กดยากนิดนึงนะ มือมันไม่ถนัด ขอใช้นิ้วกดนะ Apply จึง กดโหมดอื่นก็ได้ นี่เห็นไหม แสงมันจะเบาลง 75% โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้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 อันนี้แบบกระพริบกระพริบ โอเค จบการรีวิวไฟ Xiaomi นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูกล่องด้วยกันนะ และนี่คือหน้าตาของมัน ประเด็นคือว่าไอ้กล่องเนี่ย 60 วัตต์เนี่ยนะ มันเป็นของประเทศสิงคโปร์ พอเราเลือก Mi Home อ่ะ เราต้องเลือกประเทศสิงคโปร์ด้วย แต่ว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ย มันเป็น Mi China Mainland ซึ่งเอาไว้คุมดูอะไรอ่ะ ข้อมูลพวกเครื่องกรองน้ำใช่ไหม เราก็เลยเซตหลอดไฟนี้ไม่ได้ แล้วก็ Wi-Fi Extender ของเราก็เป็นสิงคโปร์ เราก็เลยต้องลงใน iPad Mi Home อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาอุปกรณ์เนี่ย country มันเป็น 2 ประเทศนะ ส่วนใหญ่ก็จีนกับสิงคโปร์เนี่ย ก็ต้องใช้ iPad ตัวหนึ่ง แล้วก็โทรศัพท์อีกตัวหนึ่ง เพื่อควบคุม Mi Home นะครับ สวัสดี